แบมลองเนื้อสิอยากรู้ดีไหมสันคอ สันคอโคขุน
เราไม่มีมันเหรอคะ
ไม่รู้มันเป็นอย่างเงี้ยซื้อเป็นแพ็คมา
มันไม่ติดกระทะใช่ไหม
ไม่รู้อีกเหมือนกัน
หมูกระทะครับหมูกระทะหมูกระทะครับวันนี
นี่ไง แบม้เอานี่ใส่สิ
โอ้
โอ้โหตะกี้ครับสูงเกินไปไหมอะ
นี่ไงเดี๋ยวมันมันก็ออก
กินเลยลูกกินเลยหิวมากแม่
อิวเอาน้ำมันมาด้วยดีไหมรู้สึกว่า ไม่รู้เหมือนกัน
กินลุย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 วันนี้เรากินหมูกระทะ กันครับผม
มันมีชั้นเดียวอ่ะ
อันนี้จับ
เนื้อกินเนื้อในกล่อง กินที่เราอยากกินแล้วก็กิน
อ๋อเนื้อเนื้อหรือหมูคะ
เนื้อ
เนื้อ
หนูทำหนูไม่ชอบเนื้อเหรอทำไมหนูย่างย่างเหมือนกัน
นี่แต่มันแข็งค่ะ
ใส่ไปหน่อย
มันติดหนู
อันนี้ อันนี้
ออกไหม
แมนเอาเอาหมูใส่น้ำสนะแมนไม่ต้องใส่น้ำมัน
ออกก็ไม่ต้องเอา
แม่นี่ไปส่งมันเริ่มแล้ว
เอาต้มเลย ไม่เห็นเดือดเลย
อุ้ยเร็วเนาะ โอ้โหเร็วขนาดนี้ยังจะบอกไม่เห็นเดือดอะไรของพี่ กินที่รักกิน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 
กินต้มแล้วกัน
ไทยวิดีโอให้อะไรสดด้วยจ้าไทยวิดีโออยู่นะครับ
อู้
ระวังระวังระวัง
เบาเบา เบาก็ได้ไฟ
เบามือหน่อยครับ
ไฟตรงย่างอะไม่ใช่ไฟต้มมันเออนั่นแหละไฟย่างเบาเบาสัก เดียว
เริ่มแรง เออแต่มันแข็ง
สุกยังก็ไม่รู้เนี่ย
มันแข็ง
อะไรแข็งนะ
อันเนี้ย
ใช่เพราะมันมันแข็ง
แข็งไหมหนู
อืม
อร่อย อร่อย
เราจะได้ยืนนะทีเนี้ย
อร่อยอร่อย
ใช่กินหมูกระทะต้องยืนนะ
เหมือนไปลง
อีหลี
ตั้งท่า
เหมือนกินโชว์เลยอ่ะ
พี่วินว่าไง เฮ้ย บอก จริงเหรอ
ว่า
เดี๋ยวโทรหาไอ้อิ๋วก่อน
ไหว
โอเค
ถูกไหมเหรอ
ถามพี่วิน พี่วินถามอีอิ๋วมันถามสองแปดเก้ามันออก มันออกเลขไอ้วิน
เหรอ
เออ เราก็เลยโทรมาถามว่าถูกบ่
เอา เลยนะกินได้ซื้อให้
ไม่เป็นไร
กินก่อน
มันจะแสบเลย
ว้า ไม่น่ารักเลยอ่ะดูดิ กินหก
แสบๆครับแสบๆหมูกระทะเห็ดเองก็แสบเด้อ เนาะทักทายกันวันนี้จิตแจ่มใส กินหมูกระทะครับวันนี้
วันนี้ออฟไม่มาเหรอ
วันนี้กินหมูกระทะนะครับ
มันจะกระเด็นอ่ะพี่ไป
ได้เหรอ
สวัสดีค่ะ